เดี๋ยวเรามาแสดงความจงรักภักดีกันก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะเอฟ ซี tukta saowsuphan channel นะคะ
นะครับ
ตอนนี้เราก็จะมา
นะครับใช้เวลาไม่นานนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับ
ร้องเพลงค่ะ
ผมเชื่อว่าทุกท่าน ตั้งสำเร็จแล้วนะครับ นะครับ เราจะทำให้ภาพนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ ระหว่างท่านทนายสมเกียรตินะครับ ทนายของประชาชนนะครับ แล้วก็ ทีมยูทูบเบอร์นะครับ ที่เป็นสายของลุงพลนะครับ ที่เราอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวนะครับ ก็เรามาร่วมแรงร่วมใจครับ แสดงความจงรักดีครับ ต่อองค์พระบาทสมเด็จ ในหลวงของเรานะครับ เชิญเลยนะครับ เชิญเลยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวนะฮะ ทุกท่านอย่าห่วงกล้องนะครับ มันร่วมเป็นหนึ่งใน ประวัติศาสตร์นะครับ มันไม่มีจัดงานอย่างนี้บ่อยๆนะครับ ให้ข้ามมายืนข้างนี้ มาแสดงความจงรักภักดี มาร่วมแสดงพลังความสามัคคีกันนะครับภาพนี้จะออกไปทั่วโลกนะ จะมีการถ่ายทอดนะครับ ออกไปหลายๆประเทศนะครับคุณไม่อยากออก
โกโกไลครับ
นะครับ
หมอหนุ่มนะครับ รีบเลยนะครับ เดี๋ยวเวลาเราจะต้องเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ
อ่ะเอาเลยเอาเลย
นะครับ
เอาเร็วๆนะครับระวังนิดนึงนะครับ
นะครับพี่อ๋อก็มานะครับอาจารย์ครับอาจารย์
ระวังรถนะครับ
เชิญเลยครับ อาจารย์ครับ เชิญเลยครับ นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เรายัง
อ่ามาเลยนะครับข้ามมาครับข้ามมา
นะครับ ภาพนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ
ข้ามมาโอ้โห สวยงามมาก
นะครับ
อย่าโพเพเดี๋ยวแสงจะหาย ต้องรีบเพราะเดี๋ยวแสงจะหายอาทิตย์อัสดง นะครับกำลังสวยงามอ่ะ โอเคนะพี่พลนะขอมอบหน้าที่ให้กับพิธีกรในงานนะครับ นะครับขอเชิญพี่นัทนะครับ
ไปมองกลางๆมันจังเห็น นี่นะคะภาพบรรยากาศเนาะ พูดไปแล้วบุนะ
เออมีแมสกันไหม มีแมสกันไหม
นุตั้งไว้ใส่ละกล่อง
ใครมีใส่ก่อนไม่เป็นไร นะครับ เออ
โอ้ยังไม่ได้บอกสวัสดีเขาเลย
ไม่เป็นไรนะเอาอ่ะ
ทีนี้อ้าวไม่มีใครมาดูสักคนเลย
สวัสดีค่ะแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะดิฉันณัฐยาเลิศวรณัฐค่ะขอรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะ วัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้คือเพื่อแสดงความจงรักภักดีและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และเพื่อให้เกิดความรักสามัคคีซึ่งกันและกันและรวมถึง เพื่อขอบคุณพี่น้องยูทูบเบอร์ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่มีส่วนสนับสนุนผลักดันทำให้ผลิตภัณฑ์ลูทินแซดบายมั่งมีเป็นที่รู้จัก และยอมรับถึงประโยชน์ของอาหารเสริมบำรุงสายตา มาอย่างต่อเนื่องและดีขึ้นตามลำดับ ในวันนี้ถือเป็นวันดีค่ะ ดิฉันขอเชิญชวนพี่น้องพ่อแม่ชาวกกอก พี่ๆน้องๆชาวยูทูบเบอร์ คณะทำงานทีมมั่งมี และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่อยู่ณลานพญานาคบ้านกกอกแห่งนี้ ร่วมร้องเพลงพระราชนิพนธ์แผ่นดินของเรา และเพลงสรรเสริญพระบารมี เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมราชบพิตรในหลวงรัชกาลที่เก้าและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพพยวรางกูลในหลวงรัชกาลที่สิบ โดยในวันนี้ ได้รับเกียรติจากคุณแม่จินตนามงคล และท่านอาจารย์แนทกุลสิงห์ คุณพ่อสมพรมงคล จะมานำร้องเพลงและบรรเลงดนตรีประกอบ เพื่อเป็นมิ่งขวัญแก่ทุกทุกท่าน ทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามปณิธานของในหลวงทั้งสองพระองค์ ที่ต้องการให้ประชาชนชาวไทยมีความรักสามัคคีและหวงแหนแผ่นดินไทย อันเป็นแผ่นดินเกิดนี้ไว้ให้ลูกหลานไทยสืบไป ขณะนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ขอเรียนเชิญ นายสมเกียรติโรจนะวรกมล ทนายความและที่ปรึกษาพิเศษฝ่ายกฎหมาย นายกอบจสกลนคร เป็นตัวแทนประธานประชาชนทุกหมู่เหล่าณที่นี้ เปิดกรวยมงคลเพื่อถวายพระพรชัย ขอพระองค์จงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ข้าวรพุทธเจ้า เอามานุนศิรนา นพภูมิบาทบุญใหญ่เล เอ มาจากริน พระสยามิน พระสยินโย เป็นศิลปะบริบาล คุณพระคุณพระรักษา ปวงประชาให้สุขสม พระประสงค์ใด ทรงเสด็จ นำ พระวรฤทัย คุณพระภาวใจ ไทยโล สำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา ชื่นชมคำช้างสุขทวี ทรัพย์จากพื้นดิน สินจากนาที มีสิทธิ์เสรีสันติของเมือง เรามีป่าไม้ อยู่สม ไรนา สดใส ใต้ฟ้า เรียง โบราณสถาน ทุ่งนา กระเทือน เกียรติเมืองไทยกระจรไปทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดของไทย พื้นแผ่นแหลมทอง รวมพี่รวมน้อง ด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้น ให้ยืนยง เรามีป่าไม้ อยู่สมบูรณ์ ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรือ โบราณสถาน ทุ่งนาง ประเพีย เกียรติเมืองไทยขจรไปทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดของไทย พื้นแผ่นแดนทอง เพื่อพี่ร่วมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้น ให้ยืนยง ทูลเถิดเมืองไทยนั้น ให้ยืนยง
ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญ นะครับ
ท่านจะเห็นว่าเราไม่ได้กีดกั้นเราเป็นคนไทยในแผ่นดินเหมือนกันเพราะฉะนั้นที่เห็นมีรถราวิ่งไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ
ค่ะเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากความเป็นจริงนะคะแต่ลำดับต่อไปค่ะจะเป็นการรำเทิดพระเกียรติในหลวงของเรานะคะ นางรำค่ะเชิญนางรำชุดแรกเลยค่ะด้านหน้าค่ะ เชิญนางรำเลยนะคะ
โอ้กล้องผมหาย หาไม่เจอ จะแม่นหลายสากลากว่ามันหาร้อย สวัสดีครับสองท่านโอ้ยเปิดจะโดดลงมีอยู่สองคนเลย ช่องเราใหญ่มากนะครับมีคนดูตั้งสอง
สวัสดีค่ะเอฟ ซีฝากกดไลค์กดแชร์กด
นางนางรำข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยนะครับข้างหน้าเลย
ติดตาม tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เอาเลยครับ